สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำผัดไทยนะคะ เครื่องเราก็มี กุ้งแห้ง เส้น แล้วก็ ถั่วงอก ต้นกุยช่าย แล้วก็ไข่4ฟองค่ะ อันนี้คือน้ำซอสผัดไทยที่เราเคี่ยวไว้แล้วนะคะ ก็จะมีน้ำมะขาม น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ รสดีชูรส แล้วก็ น้ำปลาค่ะ เราเคี่ยวไว้แล้วค่ะเรามาทำกันเลยค่ะ ใส่เส้นลงไปค่ะ ผัดธรรมดาพอไฟดับ เส้นเราก็นุ่มแล้ว แล้วก็พักเส้นไว้ ก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำมันนิดหน่อย เพื่อ ผัดกุ้งค่ะ ใส่กุ้ง4ตัวนะคะ อันนี้แม่บ้านใส่กุ้งทั้งเปลือกนะคะ เพราะว่าจะได้กลิ่นหอมของเปลือกกุ้งค่ะ อันนี้กุ้งของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราพักไว้บนเส้นก่อนค่ะ เพิ่มน้ำมันอีกนิดหน่อย แล้วเราก็ตีไข่ลงไปค่ะ รู้สึกว่าไข่จะเยอะกว่าเส้น ใส่ไข่เยอะมาก ไข่ก็สุกแล้วนะคะ เอากุ้งลงมาค่ะ คลุกเคล้าไข่ให้เข้ากับเส้นนะคะ อันนี้รสชาติน้ำซอสของเราคือ หวานเปรี้ยวเค็มพอดีค่ะ ไม่ต้องเติมรสอะไรอีก ถ้าเกิดรู้สึกว่าแห้งเราก็ใส่น้ำซอสเพิ่มได้นะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เรามาใส่ถั่วงอก อะไรนะ กุ้ยช่าย ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ผัดไทยกุ้งของเราอย่ามาเทใส่จานกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะสีสันผัดไทยของเรา ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ